ครับสวัสดีครับผม นี่ภาพตรง น้ำตกผาแดงนะครับ บนเขากระโจมนะครับ ที่จอดพักรถนะครับ เพื่อให้ ลูกทัวร์ของเราได้ลงไปชมน้ำตกผาแดงนะครับ อันสวยงามนะครับ บนเขากระโจมนะครับ นี่ครับรถกำลังเคลื่อน ตัวออกเพื่อลงไปสู่ด้านล่างนะครับ ครับบรรยากาศรอบๆข้างนะครับผม
รถเป็นไรวะ
ไม่ใช่เสียงช้างนะครับ เสียงแตรรถนะครับ อย่าตกใจนะครับ นี่คือเสียงแตรรถนะครับผม ครับนี่พี่ตุ้ยครับพี่ตุ้ยครับ
Yes.
พี่ตุ้ยสุดหล่อของผมนะครับวันนี้มากับผมครับทีมงานคนป่าพาเที่ยวครับผม ครับชมบรรยากาศกันต่อนะครับ รถเรามีหลายรูปแบบนะครับ
ครับ เดี๋ยวพอขึ้นตรงทางเรียบแล้วช่วยจอดให้ผมไปนั่งข้างหน้านะ
ได้ครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ